เอออยู่คนเดียว
เหี้ย เที่ยงคืนแม่งมันลงกี่ตัววะ
20 กว่าตัว
โอ้โห
เราสองตัว
ไอ้สัตว์
แล้วเรา30 กว่าตัว
กูว่าจบปั้นไหมไอ้เหี้ย
เอาจบปั้นบาลาได้นะ
ได้นะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยเล่นเถอะ
อย่าหาทำไม่เหี้ยเพ
ปัญหาคือแม่งคอยดูเถอะมันต้องวิ่งเข้าบ้านเรารัวๆแบบรัวๆไอ้เหี้ย
มึงก็มาช่วยกูกันบ้านไอ้สัตว์
เออ
ก็ได้เดี๋ยวช่วย
โอ้โหไม่มีคนเลย
บัฟสี่แถวเองว่ะสองสามแถวครึ่ง
เดี๋ยว
เดียวอีกแล้วเหรอ
พี่เจียวเขาด้วยเหรอ
อ้าวมึงไม่ด่าอะไรสัตว์สองมาตรฐานไว้พวกเหี้ย
อันนี้ไงนี่ไงด่าได้ไงอีโถ
ไอ้ติดโลกขนาด
อยู่ไหนเนี่ย
โอ้โหติดโล่3 รอบไม่ตายอ่ะ
ปกติ
โอ้โหไอ้สัตว์
อะไรมุก
เนี่ยบัฟงูอยู่ไหนฮัลโหล
เอากูบัฟให้แล้วไม่ใช่หรอ
ไม่มี
มึงไม่อยู่นิ่งไง
ไม่ได้เดินเลย
แย่ป่ะ
เหี้ยไปแล้ว
โอ้โหไม่มีคนเลยจริงๆว่ะ
ไม่สนใจปั้นเลยเหรอวะ
มันอยู่บ้านเราหมดไอ้เหี้ย
เอาเหรอโอเค
แม่ทัพมันอยู่ในบ้านแม่ทัพมันอยู่ในบ้าน
ไอ้เหี้ยกูต้องบัฟ
โอ้โหเต็มบ้านเลยว่ะ
โถมอีกแล้วเหรอ
เต็มบ้านเลยว่ะ
แผนโถมเหรอ
ไอ้เหี้ย
เอาหมอไปอยู่ข้างนอกดีกว่า
เลยกูว่า
เอามาจบออกมาจบปั้นใหญ่ดิ
ไม่ถึงเลือดกูสัตว์
เออกูว่าเอาจบปั้นใหญ่ไป
เออ ไอ้เหี้ยแล้วกูไม่เห็นปั้นใหญ่ป่วยเอ้ยเมื่อกี้เห็นอยู่
กูก็ไม่เห็นปั้นใหญ่ชิบหายแล้ว
เออเข้าบ้านไปแล้วออกมาไม่เห็น
อ๋อไม่เห็นเหมือนกัน
เออมาตายมาตายอุ้ยไม่ได้ตาย
ปอยอยู่ไหนเนี่ย
อยู่บ้าน
ใหญ่แล้วพวกมึงคิดไม่ดีอ่ะ
วันนี้พี่กดยาแล้วนะพี่กดยาแล้วนะทำไมหนูไม่พากันลงเยอะๆหรอ
เกมกูมึงเกิดบ้านไปเลย
เปิดแล้ว
ต่อแป๊บ
เรียกว่าจบปั้นใหญ่เหอะ เออหรือว่าอยากเล่นถ้าอยากเล่นก็เล่น
ก็มาเล่นตรงปั้นเลย
ถ้าเล่นเราจะแพ้เหี้ย
อ๋อเวียลืมเปลี่ยนคุมนี่หว่ารู้
จะเล่นมึงต้องกันปั้นกันบ้านไอ้สัตว์
โอเคเดี๋ยวกลับบ้านวิ่งกลับบ้านเลย
ตาย
ไม่ต้อง
ไม่ครบไม่ครบไม่ครบ
ขาดอะไร
ม่วงม่วง
แต่พี่อยู่บ้านอยู่แล้วนะ
เฮ้ยทำไมมันมีแค่สองอัน
ตัวละครเหรอ
ในบ้านมันก็ไม่มีอะไรเล่นไง
บัฟใหม่ดิบัฟใหม่ดิสามเปลี่ยนเลย
ไม่พี่เจียว
ครับ
เจียวกวนตีนไอ้สัตว์เมื่อกี้
เฮ้ย เบนไอ้สัตว์มึงไม่ต้องพูดเลยเว้ยตัวละครใหม่มา
หนา
ตัวละครใหม่มา
ผมไปกดมาเล่นๆได้มาสองตัวแล้วที่ตัวฟรีกดไป
ก่อนนะพี่
อืม
เชี่ย
เฮ้ยมาช่วยตี
อุ้ยใครฆ่าฉันตายเนี่ย
วอลแบบนี้กูนึกว่าเหรียญวอลคูณ2หมดแล้วมั้งเนี่ย
ก็หมดแล้วไงไม่ใช่เหรอ
ยัง
2 อาทิตย์นุ่น
เออเดี๋ยวแพง
เฮ้ยซัปโปโร
อาชีพอะไรอ่ะ
นี่เหี้ย
มีตาคาติเอาทำไมไม่มีอ่ะ
เมื่อวันนี้ฆ่าใครไม่ได้เลยวะไอ้เหี้ย
ต้องเย็น คำนี้กี่วันวะไอ้เหี้ย
ไก่แก้ละไก่
ขอบคุณครับ
ทำอะไรไว้อีก
นี่แน่น้องโพ
เดี๋ยวก็ท้อนไอ้สัตว์
ไปแล้วน้องโพไปแล้ว
ไปดิอ้าวท้อนมาเลยกูตาย
แม่งลืมส่งดอก
โดนเหี้ย
อีเมา
กันบ้านแม่งก็กันไม่อยู่ไอ้เหี้ยกันบ้าน
อีเมา
เออ
ไอ้เหี้ยโอ้ยอย่างนี้ต้องเล่นอาชีพเหี้ยธนู
เกิด
ไอ้เหี้ยตบประตู
จบประตู
เกิดหมอหน่อยจี
เดี๋ยวเราจะส่งดอกก่อนลืมส่ง
โด่ง
ไอ้แบงค์เอา
เล่นนี่ธรรมะ
เนี่ย
ซะงั้นไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ย
ดูดิ
อย่าไม่กดไอ้ควาย
โด่งไอ้ไม่ใช่โด่งไอ้บังท้อนไปแล้วเมื่อกี้
เมื่อกูจะแดงวะโหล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 
ทำไมเลือดไม่ปั๊มวะสัตว์เอ้ยเว้ย
เอ้ยเอ้ย
โอ้ยไม่ถึงฝัน
อืม
เอ้ยกูแก้มึงไม่ได้เออแก้ละแก้ทำไมวะไอ้เหี้ย
อยู่ในบ้านกันปะ
เฮ้ยเมื่อกี้กูเห็นอะไรแปลก
อย่านะอย่านะอันนั้นไง
พินพินพินไอ้
แปลกนะ ยังไม่ได้ตีเลย ใครยิงมันวะ
ๆกูจะ
เอ้ย
มัน
แบบนั้นคือสนองงั้นเหรอ
มันมีตัวขายยาด้วยเหรอในวอ
มีที่ตายไง
ไม่เคยเห็น
อ๋อโอเคโอเคโอเค
โอเค
ไม่ค่อยได้ลงไง
อ๋อไอ้วิธีในนี่อ่ะ
ตัวขายยาแต่ว่าขายยาโง่ๆเฮียควรมีลูกธนูมีดอกไม้มากกว่า
ใช่ควรมีหม้อไอ้เหี้ย
กล้ากูตาย
เออควรมีหม้อ
ขายสัตว์
หม้อชิ้นละ1,000 M อ่ะ
หนึ่งวัน
ไปดู
1,000 M 1,000 M ก็ยอมซื้อนะถ้าลืมไอ้เหี้ย
ก็ต้องอย่างนั้นแหละไอ้เหี้ย1 ล้านความดีก็ต้องซื้อไอ้สัตว์
เหี้ย
1 ล้านคม1 ล้านคมดีเลยเหรอ
เข้าไปจะถึงอยู่แล้วไอ้สัตว์
กูประชด
100,000ก็พอมึงก็1 ล้านความดีก็เวอร์
เอก
เอาแจ็คไปฆ่าใครทำไมมันได้เยอะจังทำไมเวียฆ่าคนได้แค่4 คนเองวะ
ไอ้เหี้ยไม่มีเพื่อน
เฮ้ยรักวิ่งว่ะไอ้รักวิ่งว่ะมันวิ่งหนีเลยว่ะ
แจ็คไปฆ่าใครวะงงไปฆ่ากับคนเหมือนกันนะ
ไม่รู้ฆ่าใคร
เฮ้ย
มีปั้นดีกว่า
ภรรยา
อย่างกูต้องมานั่งจำเลยว่ากูฆ่าใครไปบ้าง
เฮ้ย
ดาบ
อย่าดิ
ลืมไปแล้วว่าลืมยังไง
เออ
ไม่รู้ได้ไงฟังอยู่
เมื่อกี้เดี๋ยวกูตอบคำถามเวียก่อนเมื่อกี้กูฆ่าบังกับฆ่าภูไปสองตัว
เดี๋ยวบอกไม่ได้ถาม
เราไม่ต้อง
โอเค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 อีสัตว์
เอ้า
ก็เวียถามแค่แจ็ค
ด่า
อุ้ย
ด่า
ไอเบนซ์มึงฆ่ามันเหรอหรือว่ามันในนี่เป็นลมแดด
เหี้ย
กด skill ด้วยเวีย
ไปพวกมันเล่นเร็วเรื่องกันแล้ว
ไอเอ็มเทลล่ามันอยู่ข้างในบ้าน
อะไรกัดตู
นี่แน่
กูจะรู้
ใช่ใช่ข่าวขึ้นก็เลยถามไง เอองั้นไปทำบ้าง
ปั้นครึ่งหลอดแล้วนะมาจบจบดิ
กูว่าจบไปไอ้เหี้ย
เอามากินเลย เอามากินเลย
ทำโบจินเยว
พอได้ไหมตัวนี้พี่แปง
คุณแลมโบ้
พี่แปงไม่ตายอ่ะพี่โดนฆ่าก่อน
สมหน้าไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยบังตายเว้ยไอ้บังโดนกูถอน
ไอ้เฮียไม่มีแก้วเล่นโคตรยากเลยว่ะ
ไม่เป็นไรหรอกมึงโชคดีที่
เมื่อไหร่จะจบแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยโดนกูไป40,000เป็นไง
เย้ยติดกระแพงก่อนไอ้สัตว์
ไม่ต้องถอนนะครับเมื่อกี้ damage pure ๆนะครับ
เอ้า
เฮ้ยมึงมาลดตัวนี้ดีกว่าเฮ้ย เบนซ์ไอ้ขี้ล็อกเอสเตลหน่อย สวยเอสเตล
กูว่าธรรมะก็อยากให้เราจบปั้นเหมือนกันว่ะ
มันก็ไม่กันเลยไอ้เหี้ย27,000
เธอหิวข้าวเหรอ
หิวหิว ยังอีกเหรอยังไม่จบอีกเหรอ
เอ้ยอีกนานไหมเนี่ย
ก็เจ้าอยากกินเคฟกล้วย
ยังเนี่ย
อยู่ดีๆเกมไม่สัตว์
เรา
เป็นหมอ
เออ
เป็นหมอเลย
เกิดแล้วเกิดแล้ว
เดี๋ยว
เฮ้ยใครจะอึก
อยากกินแยมกล้วย
อ้าว
ไอ้เหี้ย กูรู้แล้วไอ้เหี้ยที่มัน ไม่จบไม่สิ้นเนี่ย
ตัวเปิด
ไอ้เหี้ยนี่แหละไอ้สัตว์
ตัวเปิด
เออไอ้ที่นี่มันเป็นตัวเปิดอ่านเนี่ย
บอกแล้ว
ไอ้เหี้ยสองมาตรฐานวะพวกมึงไอ้เหี้ยเล่นไม่ได้ละเดี๋ยวนี้
แม่งมันจบไปแล้วไอ้เหี้ยมึงพูดไม่หยุดเลยคุย
เฮ้ยแจ็คตีมาก่อนทิปหาย
ตีแล้วตีแล้ว
เอ้ยกินปิดหูมา
ไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ แล้วมันปิดหูแล้วมึงจะถามมันจะดูได้ไง
นั่นมันไอ้ไม้เหี้ย ทำเอ้ยหมอหน่อยหมอหน่อยกิม
หมอกูยังไม่ตาย
โอเคโอเค
ยี่มีคนกดออกนี้ไปสัตว์
ไอ้ใหม่
โอ้ย
ไอ้เหี้ยมึงอ่ะเออคุยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยคุยเรื่องอื่นนี้
อะไรกูไม่คุยเรื่องเยี่ยมกล้วยมึงหน่อยสัตว์
ยังไม่จบเลยเหรอ
ไอ้เหี้ย
อ้าวเอกเอกเอกพูดถึงแยมกล้วยเอกไอ้สัตว์ว่ามันดิ
ไอ้ไม่รู้ถึง
ไอ้วาง
อุ้ยสะท้อน บางสะท้อนใส่หมอ
ไอ้เหี้ยช่วยกูทียากี่โอ้โหไอ้เหี้ยตีหมอ
ช่วยแล้วล่ะเมื่อกี้ กูสะท้อน19,000แต่ไม่ได้ตีเสริม
โอ้ไม่น่ากดยาเลยกดมาแล้วเล่นแบบเนี้ยหมายถึงเวียเล่นโง่จนวันเนี้ย
อุ้ย
อย่าว่าตัวเองเลย
ที่ใช้คำว่าโง่ได้เปลืองมาก
ว่าตัวเองดีกว่ามีคนว่า
ไปไหนปังปังไปไหนจ๊ะ
29,000ไปดิ บังสอแรก ทางคลาสสิกกูว่าเดี๋ยวปอค่าแน่นั่นไงเมื่อกี้30,000เห็นบ้าที่ปอสะท้อนอ่ะ
ลูกรักเอเทลล่านั่นเนี่ยบอกเลยว่าตัววาน รักเอเทลล่าเนี่ย
แจ็คขอโทษป่ะน้อง
ดาวเข้าบ้านแล้ว
เฮ้ยวิ่งหนีไหมเนี่ยซัปโปโรซัปโปโรวิ่งหนีทำไม
เอ้า
วิ่งไปเหี้ยจบแล้วควาย
ไปแท้
เก็บไว้เถอะ
หยุดไปอุ้ยดีนะขึ้นมาหน้าหนึ่ง
ไอ้เหี้ยจบสักทีได้ไปสั่งเยี่ยมกล้วย